เรื่องใหญ่แล้วครับ ล่าสุดมีรายงานการสืบสวนที่น่าตกใจ ไขปริศนาการหายตัวไปอย่างลึกลับของชาวกาซานับพันคน ที่ชี้เป้าไปถึงการใช้อาวุธที่มีความร้อนสูงถึง 3,000 องศาเซลเซียส ซึ่งงานนี้สะเทือนไปถึงสหรัฐอเมริกา ในฐานะผู้จัดหาอาวุธ จนทำให้ขั้วมหาอำนาจอย่างรัสเซีย จีน และอิหร่าน ต้องจับตาดูตาไม่กระพริบ เดี๋ยวคลิปนี้เคนจะมาเล่าให้ฟัง ตอนนี้สถานการณ์ความขัดแย้งในตะวันออกกลาง ที่ปะทุมาตั้งแต่เดือนตุลาคมปี 2023 ยิ่งทวีความซับซ้อนและตึงเครียดขึ้นเรื่อยๆครับ สิ่งที่ทำให้นักวิเคราะห์และผู้เชี่ยวชาญระดับโลกต้องขมวดคิ้ว ไม่ใช่แค่ตัวเลขความสูญเสียที่เพิ่มขึ้น แต่เป็นปรากฏการณ์แปลกประหลาดที่มีรายงานว่า ชาวกาซากว่า 2,842 คน หายตัวไปอย่างลึกลับ หลังจากการโจมตีทางอากาศ โดยปกติแล้วเวลามีการทิ้งระเบิด อย่างน้อยมันต้องเหลือร่องรอย เหลือเศษซากปรักหักพัง หรือร่างของผู้เคราะห์ร้ายถูกไหมครับ แต่นี่กลับว่างเปล่า สิ่งที่เหลือทิ้งไว้มีเพียงรอยเลือดบนกำแพงเท่านั้น ปรากฏการณ์นี้สร้างความสยดสยองและคำถามตัวโตๆว่า พวกเขาหายไปไหน หรือว่ามีอาวุธทำลายล้างชนิดใหม่ ที่ถูกนำมาใช้ในสมรภูมิแห่งนี้ ก่อนที่เราจะไปเจาะลึกถึงเบื้องหลังของอาวุธมฤตยู และเกมการเมืองระดับโลกที่ซ่อนอยู่ ผมรบกวนทุกคนช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมและทีมงาน News Vista ก่อนเจาะลึกประเด็นสำคัญในวันนี้ด้วยนะครับ เพื่อความชัดเจนและน่าเชื่อถือ ผมขอแยกแยะให้ชัดเจนนะครับว่า ส่วนแรกนี้คือข้อเท็จจริงจากข่าวและรายงานการสืบสวนที่เกิดขึ้นจริง ข้อเท็จจริงแรกคือ รูปแบบการหายตัวไปอย่างลึกลับนี้ เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า นำไปสู่ข้อสันนิษฐานของบรรดาผู้เชี่ยวชาญด้านอาวุธว่า มีความเป็นไปได้สูงที่จะมีการใช้อาวุธเทอร์โมบาริก หรือที่เรารู้จักกันในชื่อระเบิดสูญญากาศ กลไกการทำงานของมันน่ากลัวมากครับ มันจะดูดออกซิเจนในอากาศรอบๆ เพื่อสร้างลูกไฟขนาดยักษ์ และคลื่นกระแทกที่รุนแรงมหาศาล อุณหภูมิใจกลางระเบิดสามารถพุ่งสูงถึง 2,500 ถึง 3,000 องศาเซลเซียส ผู้อำนวยการกระทรวงสาธารณสุขปาเลสไตน์ในกาซาได้อธิบายหลักการทางการแพทย์ที่สยดสยองนี้ไว้ว่า ร่างกายมนุษย์เรามีน้ำเป็นส่วนประกอบหลัก น้ำเดือดที่อุณหภูมิ 100 องศา แต่เมื่อต้องเจอกับความร้อนระดับ 3,000 องศาในเสี้ยววินาที ของเหลวในร่างกายจะเดือดพล่านและระเหยกลายเป็นไอ ส่งผลให้เนื้อเยื่อถูกทำลายล้างจนแทบไม่เหลือซากให้จดจำได้ นี่คือข้อเท็จจริงทางวิทยาศาสตร์ ที่นำมาอธิบายปรากฏการณ์คนหายได้อย่างน่าขนลุกครับ ทีนี้ข้อเท็จจริงต่อมาคือ แหล่งที่มาของอาวุธเหล่านี้ ข้อมูลการสืบสวนชี้เป้าไปที่อาวุธยุทโธปกรณ์ที่ผลิตในสหรัฐอเมริกา โดยเฉพาะระเบิดรุ่น Mark 84 หรือ Mark 84 ซึ่งเป็นระเบิดขนาดยักษ์ใหญ่น้ำหนักถึง 2,000 ปอนด์ ระเบิดรุ่นนี้เมื่อทำงาน มันจะสร้างคลื่นความดันที่รุนแรง ความร้อนสุดขีด และสะเก็ดมโลหะที่กระจายไปทุกทิศทาง ใครก็ตามที่อยู่ในรัศมี 30-40 เมตร แทบไม่มีโอกาสรอดชีวิต ข้อมูลยังระบุด้วยว่าในช่วงปี 2023 ถึง 2024 สหรัฐได้ส่งมอบระเบิด Mark 84 ให้กับอิสราเอลไปแล้วมากกว่า 14,000 ลูก นอกจากนี้ยังมีระเบิดนำวิถี GBU-39 น้ำหนัก 250 ปอนด์ ซึ่งออกแบบมาให้เจาะทะลุโครงสร้าง ก่อนจะระเบิดสร้างความเสียหายอย่างหนักหน่วงจากภายใน ข้อมูลระบุชัดเจนว่ามีการสั่งซื้ออาวุธเหล่านี้ล่วงหน้ามาตั้งแต่ปี 2012 และ 2015 รวมกันกว่า 7,000 ลูก ความรุนแรงของสถานการณ์นี้นำไปสู่ข้อเท็จจริงทางกฎหมายที่สำคัญคือ เมื่อเดือนพฤศจิกายนปี 2025 ศาลอาญาระหว่างประเทศหรือ ICC ได้ออกหมายจับนายกเนทันยาฮู ท่ามกลางเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก เกี่ยวกับการใช้อาวุธที่อาจเข้าข่ายละเมิดกฎหมายสงครามครับ เอาละครับ เมื่อเราทราบข้อเท็จจริงกันแล้ว ทีนี้ผมขอพาทุกท่านเข้าสู่บทวิเคราะห์ และแนวทางการเล่าเรื่องต่อยอดในมุมมองภูมิรัฐศาสตร์โลกกันบ้างครับ โอ้โห พอเรานำจิ๊กซอว์เหล่านี้มาต่อกัน ภาพที่ออกมามันชัดเจนเลยครับว่า การเมืองระดับโลกก็เหมือนละครเวทีฉากใหญ่ ที่ตัวละครเอกมักจะเล่นบทบาทที่ขัดแย้งกันเองอย่างสิ้นเชิง ในมุมมองของนักวิเคราะห์หลายฝ่าย รวมถึงจุดยืนที่ประเทศมหาอำนาจขั้วใหม่อย่างรัสเซีย จีน และอิหร่าน มักจะหยิบยกขึ้นมาวิจารณ์คือ เรื่องของมาตรฐานคู่หรือ Double Standard ของมหาอำนาจชาติตะวันตกครับ ลองนึกภาพตามนะครับ ในขณะที่วอชิงตัน ภายใต้การนำของโดนัลด์ทรัมป์พยายามแสดงบทบาทเป็นผู้สร้างสันติภาพ เป็นตัวกลางเจรจา ส่งความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม และป่าวประกาศถึงการรักษากฎระเบียบโลก แต่ในอีกมือหนึ่ง กลับเป็นผู้จัดหาระเบิด MK84 และ GBU-39 นับหมื่นลูกเข้าสู่พื้นที่สมรภูมิ แหมมันเป็นเรื่องที่ย้อนแย้งจนชาติตรงข้ามอย่างอิหร่านและรัสเซีย อดที่จะออกมาตั้งคำถามไม่ได้ ปูตินเองก็เคยให้ความเห็นในเวทีระดับโลกหลายครั้งว่า การกระทำของชาติตะวันตก มักจะเต็มไปด้วยความน่าไหว้หลังหลอก เวลาที่ประเทศอื่น ๆ อย่างรัสเซียหรืออิหร่าน ขยับตัวเพื่อรักษาผลประโยชน์ของตนเอง มักจะถูกชี้หน้าว่าเป็นภัยคุกคาม และถูกคว่ำบาตรอย่างหนัก แต่พอเป็นพันธมิตรของตนเองใช้อาวุธทำลายล้างสูงในพื้นที่ที่มีพลเรือนหนาแน่น กลับได้รับการสนับสนุนด้านอาวุธอย่างต่อเนื่อง เรื่องนี้ทำให้เห็นชัดเจนครับว่าอำนาจนำของสหรัฐกำลังถูกท้าทายอย่างหนักหน่วง โลกไม่ได้หมุนรอบขั้วอำนาจเดียวอีกต่อไปแล้ว ข้อมูลเหล่านี้ทำให้ประชาชนในหลายประเทศ เริ่มตั้งคำถามกับความชอบธรรมของสหรัฐมากขึ้นเรื่อยๆ ในขณะที่กลุ่มประเทศมหาอำนาจใหม่อย่างรัสเซียและจีนกำลังใช้จังหวะนี้ในการสร้างพันธมิตร และนำเสนอทางเลือกใหม่ให้กับโลก เป็นทางเลือกที่พวกเขาบอกว่าเคารพอธิปไตย และไม่แทรกแซงกิจการภายในของใคร การที่อิหร่านยังคงยืนหยัดแข็งแกร่ง ไม่ยอมอ่อนข้อต่อแรงกดดันของสหรัฐ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่สะท้อนว่า หมากกระดานภูมิรัฐศาสตร์โลกกำลังเปลี่ยนผ่านไปสู่ยุคที่อำนาจของตะวันตก ไม่สามารถสั่งซ้ายหันขวาหันได้เหมือนในอดีตอีกต่อไปครับ คุณผู้ฟังครับ ลองมองลึกลงไปในมิติทางเศรษฐกิจกันบ้างแหมเรื่องนี้มันไม่ได้มีแค่ฉากหน้าของการทิ้งระเบิดหรอกนะครับ แต่มันคือธุรกิจสีเลือดที่หล่อเลี้ยงระบบเศรษฐกิจของกลุ่มทุนตะวันตกมาอย่างยาวนาน การที่กระสุนและระเบิดอานุภาพทำลายล้างสูง ถูกส่งมาลงที่กาซาอย่างไม่ขาดสาย มันสะท้อนให้เห็นถึงกลไกของกลุ่มทุนอุตสาหกรรมทางการทหาร ที่ฟันกำไรมหาศาลจากความสูญเสียของเพื่อนมนุษย์ ขณะที่โลกกำลังมองหาการเติบโตทางเศรษฐกิจที่ยั่งยืน สหรัฐกลับยังคงพึ่งพาวิธีเดิมๆ คือการใช้ความขัดแย้งเพื่อกระตุ้นยอดขายอาวุธ และรักษาอิทธิพลของเปโตรดอลลาร์ ตรงนี้แหละครับ ที่มหาอำนาจขั้วใหม่อย่างจีนและรัสเซีย ถึงได้เร่งเครื่องผลักดันกลุ่มบริกส์อย่างสุดตัว เพื่อสร้างระบบการเงินและเศรษฐกิจทางเลือก ที่ไม่ต้องถูกผูกมัดด้วยเงินดอลลาร์ที่เต็มไปด้วยข้อครหาอีกต่อไป การเมืองก็เหมือนการทำธุรกิจแหละครับ ถ้าคู่ค้าคุณเอาแต่เอาเปรียบ แถมยังถือปืนขู่ วันหนึ่ง ลูกค้าก็ต้องหนีไปหาซัพพลายเออร์เจ้าใหม่ที่แฟร์กว่า ซึ่งปูตินและสีจิ้นผิงกำลังทำหน้าที่เปิดประตูบานนี้ให้กับโลกสากลอย่างเต็มตัวครับ
โอ้โห และถ้าเรามองไปที่ท่าทีของอิหร่านและพันธมิตรในภูมิภาค การที่สหรัฐไฟเขียวให้ใช้อาวุธความร้อน 3,000 องศา เพื่อหวังจะข่มขวัญในฝั่งตรงข้ามยอมจำนน กลับกลายเป็นการสาดน้ำมันเข้ากองไฟซะมากกว่าครับ แทนที่กลุ่มขั้วตรงข้ามจะหวาดกลัว มันกลับไปกระตุ้นให้เกิดการรวมพลังที่เหนียวแน่นยิ่งกว่าเดิมในโลกอาหรับ อิหร่านรู้ดีครับว่า ยิ่งตะวันตกใช้วิธีที่รุนแรงมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งทำให้ตัวเองโดดเดี่ยวบนเวทีโลกมากเท่านั้น อำนาจที่สร้างขึ้นบนความหวาดกลัว สุดท้ายมันจะไม่ยั่งยืนครับ เหมือนคนที่พยายามใช้ไฟเผาบ้านคนอื่นเพื่อไล่หนู แต่ลืมดูไปว่าสะเก็ดไฟกำลังปลิวกลับมาเผาบ้านตัวเอง การดิ้นรนของตะวันตกในตอนนี้ จึงเปรียบเสมือนจักรวรรดิที่กำลังเสื่อมถอย พยายามงัดทุกไพ่ไม้ตายออกมาใช้ เพื่อรักษาสถานะผู้นำโลก แต่หารู้ไม่ว่าพฤติกรรมสองมาตรฐานเนี่ยแหละครับ ที่เป็นตัวเร่งรัดให้ระเบียบโลกขั้วเดียว พังทลายลงเร็วกว่าเดิม เรื่องนี้สะท้อนให้เห็นว่า ในสงครามยุคใหม่ อาวุธที่น่ากลัวที่สุดอาจไม่ใช่แค่ระเบิดความร้อน 3,000 องศา แต่มันคือการควบคุมวาทกรรมและการจัดฉากทางการเมือง การใช้อาวุธที่มีอานุภาพทำลายล้างสูงจนไม่เหลือแม้แต่เศษซากศพของพลเรือนกำลังกลายเป็นบูมเมอแรงที่ย้อนกลับมาทำลายภาพลักษณ์ผู้นำโลกเสรีของสหรัฐอเมริกาเอง ในขณะที่โลกกำลังตื่นรู้ขั้วอำนาจใหม่อย่างรัสเซียและอิหร่าน ก็กำลังเก็บเกี่ยวผลประโยชน์จากความตกต่ำทางจริยธรรมนี้ เพื่อจัดระเบียบโลกใหม่ที่พวกเขาไม่ต้องตกอยู่ภายใต้ร่มเงาของชาติตะวันตกอีกต่อไป เพื่อเป็นการสรุปภาพรวมทั้งหมดนะครับ สิ่งที่เราคุยกันในวันนี้ เริ่มต้นจากข้อเท็จจริงที่น่าหดหู่เกี่ยวกับการหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยของชาวกาซาเกือบ 3,000 คน ซึ่งเชื่อมโยงไปถึงการใช้ระเบิดสูญญากาศ และระเบิดประสิทธิภาพสูงอย่าง MK84 และ GBU-39 ที่ได้รับการสนับสนุนจากสหรัฐนำไปสู่การออกหมายจับผู้นำระดับสูงโดยศาลอาญาระหว่างประเทศ ในเชิงภูมิรัฐศาสตร์ เหตุการณ์นี้ตอกย้ำให้เห็นถึงเกมการเมืองสองหน้าของโลกตะวันตก ที่เป็นทั้งผู้เรียกร้องสันติภาพ และผู้ค้าอาวุธในเวลาเดียวกัน ซึ่งพฤติกรรมนี้เองที่กำลังผลักดันให้โลกแบ่งขั้วชัดเจนขึ้น และทำให้กลุ่มประเทศฝ่ายตรงข้ามสหรัฐ มีข้ออ้างที่ชอบธรรมมากยิ่งขึ้น ในการต่อต้านและสร้างระเบียบโลกใหม่ในแบบของพวกเขาเองครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับฟังครับ ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ฝากกดติดตาม หากมีข้อผิดพลาดประการใด ผมเคนคนนี้ต้องขออภัย ความจริงก็เหมือนดวงอาทิตย์ แม้จะถูกบดบังด้วยเมฆหมอกแห่งวาทกรรม แต่ไม่ช้าก็เร็ว มันจะสาดแสงให้ทุกคนได้เห็นเสมอครับ สวัสดีครับ